ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินพนักงานราชการครูกศน.ตำบลทุกท่าน
รายงานผลการดำเนินงานประกอบการประเมินพนักงานราชการตำแหน่งครูกศน.ตำบล ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 1 เมษายน ถึงวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2565 ดิฉัน นางพนาวัน ขินานา ครูกศน.ตำบล
ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ในส่วนข้อมูลพื้นฐานกศน.ตำบล มีข้อมูลสถานที่ตั้ง และลักษณะพื้นที่ตั้ง มีพิกัดตำแหน่ง ข้อมูลบุคลากร ชื่อและเบอร์ติดต่อของหัวหน้ากศน.ตำบล มีลิงก์เว็บไซต์ หรือแฟนเพจกศน.ตำบล
มีข้อมูลสาธารณูปโภค โทรศัพท์และอินเทอร์เน็ต มีจำนวนคอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ และอุปกรณ์สำนักงานต่างๆ มีจำนวนผู้ใช้คอมพิวเตอร์ จำนวนผู้เข้ารับบริการที่กศน.ตำบล มีรูปภาพคณะครูกศน.ตำบล และคณะกรรมการ และมีการรายงานข้อมูลพื้นฐานให้ครบถ้วนเป็นปัจจุบันครบตามตัวชี้
ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำข้อมูลแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล ผลการปฏิบัติงาน มีการรวบรวมการศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล และข้อมูลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกอบการจัดทำแผน โดยการสำรวจความต้องการ และนำข้อมูลมาจากแผนชุมชนแต่ละหมู่บ้าน มีการวิเคราะห์ข้อมูล บริบทสภาพปัญหา และความต้องการจำเป็น มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้น มีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติ และดำเนินการตามที่กำหนด และมีการประเมินสรุปและรายงานผล และจัดทำแผนในระบบ DMIS
ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน 1. มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์ที่สำนักงานกศน.กำหนด ครู 1 คน ต่อนักศึกษา 40 คน ผลการดำเนินงาน มีนักศึกษาจำนวน 55 คน เกินเป้า 15 คน 2. มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบมากกว่า 40 คน โดยมีนักศึกษาที่รับผิดชอบจำนวน 55 คน
3. มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของนักศึกษา เพื่อร่วมจัดวิธีการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับนักศึกษา 4. มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ บันทึกการเรียนรู้ และจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนของนักศึกษา และแจ้งให้นักศึกษารับทราบโดยทั่วกัน 5. มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียนและแจ้งให้นักศึกษารับทราบโดยรูปแบบต่างๆทั่วกัน 6. นักศึกษาไม่น้อยกว่า70%ของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 20 ชั่วโมงขึ้นไป เช่น กิจกรรมตามโครงการที่สถานศึกษาได้จัดทำและครูกศน.ได้ดำเนินการเอง 7. มีนักศึกษาไม่น้อยกว่า80%ของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียน เข้าสอบปลายภาคมากกว่า1รายวิชาขึ้นไป ผลการดำเนินงาน ปีการศึกษา 2/2564 มีจำนวนนักศึกษาลงทะเบียน 55 คน มีนักศึกษาเข้าสอบ 49 คน คิดเป็น89% 8. มีนักศึกษา75%ของนักศึกษาที่คาดว่าจะจบที่รับผิดชอบในภาคเรียน เข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET และ e-exam ผลการดำเนินงาน จำนวนนักศึกษาลงทะเบียน 10 คน มีนักศึกษาเข้าสอบ 10 คน คิดเป็น100% 9. มีการช่วยเหลือผู้เรียน เช่น บันทึกผลการติดตามการขาดเรียนของนักศึกษาที่ไม่มาพบกลุ่ม และ 10. มีบัญชีลงเวลาของนักศึกษาและบัญชีลงเวลาของครูผู้สอน 11. รายงานการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของนักศึกษา 12. มีการบันทึกการตรวจรายงานกิจกรรมกพช 13. นักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่นที่ประสานขอความร่วมมืออย่างน้อย 2 กิจกรรมต่อภาคเรียน เช่น เข้าร่วมโครงการกับโรงพยาบาลสุขภาพชุมชน เป็นต้น 14. มีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน เช่น ห้องเรียนออนไลน์ ไลน์กลุ่ม 15. นักศึกษา90%ของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น มีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม และคุณลักษณะที่ดี
16. นักศึกษา80%ของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียน มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่น ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีนักศึกษาที่ลงทะเบียนจำนวน 5 คน มีนักศึกษาที่จบหลักสูตรภายใน 4 ภาคเรียนจำนวน 4 คน คิดเป็น75%
ชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค ปีการศึกษา 1/2565 ผู้มีสิทธิ์เข้าสอบ 55 คน เข้าสอบ 45 คน คิดเป็น81.82% ชี้วัดที่ 6 ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ มีจำนวนผู้ลงทะเบียน 173 คน ผลการเรียนเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไป 117 คน คิดเป็นร้อยละ 68 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมาย คิดเป็นร้อยละ 100 และเกินค่าเป้าหมาย 1 กิจ ชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย จำนวนผู้จบการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมาย คิดเป็นร้อยละ 100 ชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย มีผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย เมื่อคิดตามค่าเป้าหมาย มีการดำเนินตามโครงการกิจกรรมตามแผนประจำปี พ.ศ. 2565 จำนวน 4 กิจกรรม คิดเป็น ชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย เมื่อคิดตามค่าเป้าหมาย มีการดำเนินโครงการกิจกรรมตามแผนประจำปี พ.ศ. 2565 จำนวน 4 กิจกรรม คิดเป็นร้อยละ 100 ชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน การมีส่วนร่วมในชุมชน มีการเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา การประชุมประจำเดือนคณะกรรมการระดับตำบล กิจกรรมเยี่ยมด่านชุมชน การขับเคลื่อนการดำเนินงานศูนย์ ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน ผลการดำเนินงาน ดังนี้ โครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพค้าขาย โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล โครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุโดยใช้หลัก 3 อ การขับเคลื่อนการสร้างพลเมืองคุณภาพโดยพลเมืองคุณภาพ โครงการอบรมอาสาสมัครกศน.ประจำปีงบประมาณ 2565 และโครงการสุรินทร์รุ่งเรืองเมืองสะอาด ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice กศน.ตำบลเป็นสุข ประจำปีงบประมาณ 2565 กศน.ตำบลเป็นสุข ได้ดำเนินการจัดตั้งกลุ่มศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนกลุ่มสนใจจำนวน 9 ชั่วโมง หลักสูตรแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกล้วย ซึ่งมีความสำเร็จจากการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกล้วยครั้งนี้ พบว่าผู้เรียนมีความสนใจ ครูผู้สอนมีการวางแผนกระบวนการเรียนรู้ มีความเหมาะสมกับผู้เรียน วิทยากรมีเทคนิคในการให้ความรู้ทั้งทางทฤษฎีและการปฏิบัติ และประโยชน์ที่ได้รับ มีการสร้างเทคนิคการสร้างแรงจูงใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ผู้นำกลุ่มมีความรู้และความพร้อมในการบริหารจัดการกลุ่ม มีความพร้อมในการพัฒนาฝีมือ มีผู้ผ่านการอบรม นำความรู้ไป วัดที่ 14 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้รับมอบหมาย งานสำนักงาน งานฝ่ายยุทธศาสตร์และแผนงาน งานการศึกษาต่อเนื่อง วิทยากรการขับเคลื่อนการสร้างพลเมืองคุณภาพโดยพลเมืองคุณภาพ และงานตามภารกิจครูกศน งานการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน งานการศึกษาต่อเนื่อง งานการศึกษาตามอัธยาศัย และงานเครือ
ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ และคณะครูบุคลากรกศน.อำเภอจอมพระทุกท่าน ขอจบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ